วันนี้เรามี item นะครับ มาละขึ้นหอยเลยกง อีกหนึ่ง EP น่าจะ EP ที่ 6 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ CBR 600 Double R นะครับ item พิเศษ สิ่งนี้ทำให้มันเทพที่สุด ในบรรดา 600 นะครับ นั่นคืออันนี้ Quickshifter เดี๋ยวมาใส่ด้วยกันเลย กุ้งแกะก้าน Quickshifter นั้นเลย จะได้ไม่เสียเวลา รถเดิมมันจะเป็นก้านคันเกียร์ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมว่า Honda เหมือนจะอ่ะนิดนึงแล้วกันเพื่อให้กลัวมันจะเทพเกินไปมึงเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบ segment เดียวกัน R6 ZX6R รวมถึง CBR 600 RR อย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนๆเนี่ย CBR 600 RR เป็นสเปคที่มาออกมาช้ากว่าเขาเพื่อน เลยจัดสเปคที่ว่าสเปคขิงมาเลยมีทั้ง IMU 6 แกน มีทั้งจอสีเลยนะครับ แต่เขาสงสัยกลัวจะเทพเกินไป เลยตัด Quickshifter ออก ถ้าเอาคุยกันที่รถเดิม Standard จะเป็นก้านคันเกียร์เฉยๆนะครับที่เนี่ยกำลังให้ช่างกำลังแกะอยู่ ส่วน Quickshifter มาซื้อเอาทีหลังได้ แต่อย่างในเมืองไทยตอนนี้ก็มีแถมอยู่นะครับ ในกี่คันแรกก็ไม่รู้ นี่สิ่งนี้ทำไมผมถึงเพิ่งมาใส่ เพราะว่ารถแรกรถเข้ามาก่อน Quickshifter ตามมาทีหลังนะครับ วันนี้มาละบางคนงงว่าทำไมมันมีมาแค่นี้นะครับ ในถุงในกล่องก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะมีก้านอีกอันหนึ่ง มีเป็นก้านนะครับ แล้วก็ตัวจับนะครับ ถามว่า Quickshifter มันคืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้รถเดิมๆ เราต้องเวลาจะเข้าเกียร์ เตะเกียร์ขึ้นต้องกำคลัตช์แล้วก็ถึงจะงัดเกียร์ได้ แต่รถที่มี Quickshifter รอบเราได้ เรางัดเกียร์รอบมันตัดมันตบเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่เจ้าสิ่งนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดขึ้นแล้วลงเดี๋ยวผมไปดูที่รถอีกทีหนึ่งถามว่าเจ้าเนี่ยมีหน้าที่อะไร มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์จับนะครับ จังหวะที่เราเตะเกียร์ขึ้น เกียร์มันเข้าปกติ แต่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย มันจะมีสปริงแต่ตอนนี้มันแข็งหน่อยเพราะว่ายังไม่ใส่ก้านนะครับ มันเหมือนมันจะเข้าไปได้อีก คือถ้าเกิดมันมีหน้าสัมผัสแล้วกัน ให้รู้ว่าตอนนี้คือการงัดเกียร์ขึ้นหรือตบเกียร์ลง แล้วรถก็จะมีการตัดไฟนะครับ แล้วก็ทำงานควบคู่กับ IMU อะไร speed sensor อะไรว่านไป เพื่อให้เกียร์มันตบเข้าได้เลย โดยที่ไม่ได้เป็นฝืนงัดเกียร์เข้านะครับ คือมันก็ผมว่ามันเป็นมาตรฐานสำหรับรถยุคปัจจุบันแล้วแหละ แต่ CBR 600 อันนี้จะเป็นตัวแถมที่เราต้องมาใส่เพิ่มทีหลังนะครับ แต่ผมว่ารถหลังๆที่เขาแถมมาให้น่าจะใส่ให้กับรถเลย เพราะว่าอันเนี้ยคันนี้เป็นรถแรกของเมืองไทยเลยนะครับ นี่ อันนี้ก้านเดิม เห็นไหมก้านเดิมจะเป็นอย่างนี้ เป็นก้านที่ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีอะไร จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น feel ที่ไม่เหมือน อันนี้จะเป็นก้านเปล่าๆ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ด้วยว่าจังหวะที่เราเตะขึ้นหรืองัดเกียร์เนี่ย รถจะรู้ว่าเรางัดเกียร์อยู่เอาใส่เลยเอ้ยต้องใช้หัวเดิมใช่ไหมมันมีเอ้ยแต่มันมีน็อตให้ด้วยนะ มีเหรอวะ สังเกตว่าตัวนี้จะมีปลั๊กมาด้วยอย่างที่บอกนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ แล้วก็ต้องมีปลั๊ก มีคนถามว่า รถที่ไม่มี quickshifter เราสามารถเอาตัวนี้มาใส่ได้ไหม ปัญหาคือกล่องมันต้องรู้ด้วยครับว่ารถมันมีระบบ quickshifter หรือเปล่า อย่างตัวรถหน้าจอมันจะมีเขียนเลยว่าให้เปิดหรือปิด quickshifter อยู่ ตอนนี้ยังเนื่องจากยังไม่ได้ใส่ก็เลยจะเป็นระบบปิด quickshifter อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวพอเราใส่เนี่ย ก็ต้องเปิด แต่อย่างกรณีพวก CBR 600 650 ที่รถไม่ได้มี quickshifter มาจากโรงงาน ซื้อนี่ไปใส่ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวกล่อง ECU ไม่รู้ว่ารถมี quickshifter หรือเปล่า เพราะฉะนั้น อีก choice หนึ่งก็คือต้องไปซื้อพวก after market คือของแต่งมาใส่ แต่อันนี้ผมต้องแนะนำนิดนึงคือ quickshifter ไม่รู้ส่วนตัวในความรู้สึกผมอะ quickshifter ติดโรงงานดีที่สุด ไม่ใช่ว่า after market ไม่ดี แต่มันมีเรื่องการหน่วงตัดไฟด้วยรวมถึงมาตรฐานไอคุณภาพของตัว quickshifter ถ้าจะใช้ after market แนะนำใช้ยี่ห้อที่ดีและ สากลหน่อยนะอันนี้แนะนำนะเพราะว่าผมเคยเจอในรถหลายคันที่เหมือนใส่ quickshifter after market มา แล้วคิดว่ารถมี quickshifter แต่เราไปเตะเข้าโดยที่ไม่กำคลัตช์คิดว่า quickshifter ทำงานหรือทำงานจังหวะที่มันไม่ดีพอ มันจะเป็นการฝืนเฟืองเกียร์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วนานๆไปเฟืองเกียร์มันจะกรุด มันจะกรุดหรือบางทีก้ามปูตัวงัดเฟืองเกียร์มันอาจจะสึกได้ เพราะเป็นการยัดเกียร์เข้าไปโดยที่ quickshifter ไม่ทำงาน คือบางคนถ้าจับความรู้สึกได้ว่าเออเนี่ย feel เนี่ย quickshifter ทำงานก็จบไป หรือว่าใช้รอบที่ถูกต้องก็จบไป แต่บางคนเนี่ยไม่รู้คิดว่าติดไปแล้ว แต่จริง quickshifter มันไม่ทำงานนะ อันนี้พูดถึงกรณี after market นะครับ แล้วก็ยัดไปยัดไปยัดไป ปรากฏเฟืองเกียร์หลุด เฟืองเกียร์มันสึก ซึ่งผมเจอหลายคันแล้วนะ เฟืองเกียร์ในรถแต่ละรุ่นไม่แพง แต่แพงค่าแรงเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนเฟืองเกียร์ต้องยกเครื่องเอาลงมาจากรถ ผ่าเครื่องเปิดตูดบางรุ่นเปิดตูดได้ก็จบนะครับ บางรุ่นเปิดตูดไม่ได้ต้องผ่าเครื่องเป็นเสี่ยงๆเพื่อเปลี่ยนเฟืองเกียร์นะครับ ค่าแรงเปลี่ยนมันไม่คุ้มหรอก มันแพงตรงค่าแรงแล้วก็ รถมันจะช้ำด้วย เพราะฉะนั้น ถามผมแนะนำรถที่ไม่มี quickshifter ก็ อยากจะใช้จริงๆ หายี่ห้อที่มันดีหน่อย แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าเป็นรถผมผมไม่ใส่ ถ้ารถตัวรถโรงงานมันไม่มี ผมจะไม่ใส่เลย เพราะว่าผมเจอมันพังมาหลายคันแล้ว แต่อย่างเคสเนี่ย เนื่องจากตัวรถอะกล่องทำเป็นตัว option ให้เราสามารถใส่ quickshifter ได้ ซื้อของศูนย์มาก็จบนะครับ พอใส่ปุ๊บ มันจะกลายเป็นรถ 600 ที่สเปคเทพที่สุดเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูนะผมว่าในปีถัดๆไป R6 ZX6 อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม เพราะว่าพูดไม่ได้เพราะว่า R6 ชิงทำมาก่อนนำมาก่อนละ ZX6 636 ก็ตามมา แล้วตัวนี้มันมาน้องเล็กมันมาหลังว่าเขาเพื่อนสเปคจัดเต็มมันไม่แปลกนะครับ เดี๋ยวรอดูในปีถัดไปว่าโอเคอ่ะหน้าตาอาจจะไม่เปลี่ยนแต่อาจจะใส่เรื่อง IMU เข้าไปรวมถึงจอสีในปีถัดไปแล้วอันนี้ไม่รู้ เพราะอย่างถ้าดูในฮายาบุสะ ยุคปัจจุบันเนี่ย 2021 มาละแรงม้าหายไป 7 ตัว แต่สิ่งที่ฮายาบุสะได้คือ IMU ก็เลยกลายเป็นว่า แรงม้าลดลงก็จริง แต่ถามว่าไอ้คำว่าแรงม้าลดลง top speed มันอาจจะหายไปหน่อยหรือเปล่านี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นมีใครมาทดสอบ แต่ สิ่งที่ผมว่าทำให้ Hayabusa 2021 มันว้าวคือ IMU นะครับ อย่างที่บอกว่าคำว่า IMU คือเซ็นเซอร์ที่จะรู้ว่าตัวรถเอียงอยู่องศาไหนเอียงเท่าไหร่ lean angle เท่าไหร่ หน้ายกหรือเปล่าหน้ากดหรือเปล่า ไอ้นี้แหละเป็นตัวที่มันรู้ไปเพื่ออะไร รู้เพื่อไปช่วยในการคำนวณการทำงานต่างๆ ภายในรถนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีแค่เซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้าล้อหลังหมุนเร็วเท่าไหร่ คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าปลอกเร่งเปิดลิ้นปีกผีเสื้ออยู่เท่าไหร่ เพื่อมาใช้ในการแต่ง traction control ABS หรืออะไรก็ว่าไป แต่พอมันมี IMU มันรู้ด้วยว่ารถเนี่ยเอียงอยู่ การทำงานมันจะไม่เหมือนกัน รายละเอียดความละเอียดในการทำงานของ traction control ABS cornering ABS หรือแม้กระทั่ง sliding control ในรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยพอมี IMU มันขี้โกงจริง เพราะว่า IMU มันคือพ่อทุกสถาบันนะครับ มันเข้าไปคำนวณทุกอย่างเลย ใช้คำว่ามันสำคัญรองลงมาจากเซ็นเซอร์ความเร็วเลยก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้จะใช้เซ็นเซอร์ความเร็วเป็นหลัก การสะบัดเนี่ยเหมือนกัน จะหน่วงเยอะหน่วงช้า แต่ก่อนใช้แค่ความเร็วล้ออย่างเดียว ลดความเร็วหมุนเท่าไหร่ นั่นแหละการสะบัดก็จะปรับหนืดไปตามความเร็วของล้อ แต่ตอนนี้มันมีเรื่องการ ลดเอียงเข้ามาด้วย ส่วนตัวผมว่า Honda อันนี้ผมไม่ได้แน่ใจว่ารายละเอียดมันจะสามารถจับขนาดนี้นะ แต่การที่มี IMU เนี่ยมันในรถหลาย ๆ รุ่นนะมันคำนวณแม้กระทั่งการสะบัดมันยังคำนวณเลยว่ารถเอียงองศาเท่าไหร่ให้ปรับหนึ่งเท่าไหร่นะความเร็วเท่าไหร่นะครับ รวมถึงการเปิดคันเร่งลิ้นปีกผีเสื้อให้เท่าไหร่ มันก็เลยผมถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ละเอียดมากแล้วปลั๊กอยู่ไหนวะกู
น่าจะอยู่ใต้โค
ต้องยกถังป่ะ
น่าจะสั้นๆไม่น่าได้
เออไม่น่าล้วงควานหาได้ป่ะ
น่าจะอยู่ในตัวพอดี
นี่เปลี่ยนยกไอ้นี่เลยป่ะ
ใช่ครับเหมือนว่าเขามันจะให้น็อต
อ๋อน็อตเปลี่ยนไอ้นี่มาเลยใช่ไหม
นี่มาเลย แต่มันให้มาทำไมมันให้มาฝึกแบบ ก็คือน็อตใส่เข้าไปเลย
ตัวนี้ปรับ reverse ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปรับ reverse คืออะไร เวลาวิ่งสนามอ่ะคนพวกนักแข่งส่วนใหญ่เขาจะปรับ reverse คือ 1 งัดขึ้นนอกนั้นตบลง เวลางัดเกียร์ในโค้งจะได้ไม่เสียวไม่ต้องสอดเท้าลงไปนะครับ เวลาเข้าโค้งซ้ายอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีตัว reverse มาเผื่อ อยากจะใส่ reverse ต้องเปลี่ยนเกียร์ยงคันเกียร์ทั้งหมดเลยนะครับ เจอไหมมันมีคู่มือ
แล้วมันมีปลั๊ก แล้วเสียบ
มีคู่มือด้วย หากต้องการคู่มือ ดาวน์โหลดคู่มืออุปกรณ์เสริมนะครับ แนะนำใน URL แม่ แล้วถ้าห้องช่างไม่มีคอมพิวเตอร์เปิดลิงก์นี่จะทำไงเนี่ย <laughs> จริงๆน่าปริ้นมาให้เลยก็ได้นะ เจอไหม
ไม่เจอ
อยู่แถวๆนั่นแหละ แต่ประเด็นมันซ่อนต้อง เปิด มันไม่น่าสูงขึ้นไปถึงเบาะนะ เพราะปลั๊กมันสั้นๆเอง
ตามขาตัว
น่าจะใส่ผิดกุ้ง ปลั๊กนี้ต้องอยู่ด้านใน
ถ้าท่านไหนก็น่าจะอยู่
ถ้าอยู่ด้านในชี้นี้แสดงว่าไอ้เนี่ยอยู่แถวนี้ ปลั๊กอยู่แถวนี้ ดำๆอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดอย่าง CBR 1000มันก็ซ่อนอยู่ด้านใน
จะเป็นกลับทางนี้ใช่ไหม
ไม่เราต้อง เปลี่ยนเลย มันต้องอยู่หน้าตาอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดเนี่ยมันอยู่ทางอาจจะต้องรื้อเปลือกเนี่ยอันนี้แกะได้ป่าวะ
มีกิฟตัวเดียว
เปิดกิ๊บมาแล้วแหวกน่าจะเจอปลั๊กต้องอยู่แถวนั้นแหละ มันไม่น่าจะซ่อนอยู่แถวนั้น เพราะมันรื้อเยอะเกินเหตุ ถ้าเรามาดูนะเวลาเรากดอ่ะจังหวะที่เราสับเกียร์ลงอ่ะมันสามารถยืดอีกจังหวะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นการกดลง แล้วก็งัดขึ้น มันก็ ดันตัวเองเข้าไปนะครับ เนี่ย quickshifter ขึ้นลงเลยโคตรเจ๋งเลย quickshifter ขึ้นลงถามว่า ใช้บนท้องถนนน่ะผมว่าสับเกียร์ขึ้นน่ะได้ใช้ แต่ตบลงอ่ะผมว่ารอบถ้าวิ่งบนถนนอาจจะไม่ได้ใช้ผมแนะนำให้เป็นการกำคลัตช์เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่กรณีถ้าเราวิ่งในสนามอ่ะเรามารอบเราได้อ่ะตบลงไปเลยไม่ต้องกำคลัตช์มันจะช่วยหึ่งหึ่งหึ่งได้เลยนะ แต่แนะนำว่าสมมติบางทีอ่ะขี่บนถนนความเร็ว 80 100หนึ่งเนี่ยเราจะเจอไฟแดงหน้า เราค่อยๆลดเกียร์หึ่งหึ่งหึ่งรอบไม่สูงมาก แนะนำเป็นระบบกำคลัตช์ดีกว่า ผมว่ามัน save ชุดเกียร์มากกว่า คือ quickshifter รอบมันยิ่งสูง ผมไม่แน่ใจว่าเสถียรที่สุดคือรอบเท่าไหร่ แต่โดยปกติแล้วตามมาตรฐานคือรอบให้มันเกิน สูงระดับหนึ่งการเตะจะนุ่มนุ่มนุ่มกว่าปกตินะครับ ที่รถมันจะมีปลั๊กแล้วเราก็ต้องเนี่ยมันจะมีตัวฝาบลูทูธไม่ใช่ฝาบลูทูธฝา คือเนี่ยคือมันเป็นปลั๊กของ quickshifter แต่เนื่องจากไม่มี quickshifter เหมือนเป็นปลั๊กเขาว่ากันน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราใส่แทน มันมีตำแหน่งล็อกกิ๊บของมันเลยฮะ
ใช่ ทำมาไว้แล้ว
เปิดไม่ได้นะครับ ดีเขามี QR code มาให้ผมก็เลยเปิด QR code แล้วลองมา search ดู พอเราใส่ปลั๊กอยู่นี่ อันนี้สาย modify ก็ต้องมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่แนะนำ ให้ทำเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ จริง ๆ มันต้องซื้อปลั๊ก สำเร็จเพื่อมาเสียบ ไอ้กุ้งมาย้ำให้หน่อยเว้ย พินมันเล็กเกินไป ถึงมาวะ พวกเนี้ย quickshifter มันไม่ได้ใส่แล้วจะรู้เลยนะครับมันต้อง เหมือนเราต้องเข้าโหมด service ของเขาไอตัวรถอีก หักสายออกมาครึ่งหนึ่ง รูมันเล็ก จริงๆแล้วถ้าไปศูนย์เขาจะมีปลั๊กสำเร็จรูปเพื่อเสียบเลยนะครับ แต่อันนี้เนื่องจาก เราไม่ใช่ศูนย์เราก็ต้อง modify กันเล็กน้อย
ได้
โอเค ไม่โดนกาวนะ เปิดสวิตช์ on ไม่สตาร์ท อันนี้ on อยู่แล้วเนาะ
อ่อนครับ
เข้า service แล้วก็เข้ามาที่โหมด service
แต่ปลั๊กยังไม่เสียบ
เมื่อกี้เสร็จแล้ว อ่ะ ได้ละ นี่ แล้วก็ on เสร็จแล้วปิด ดึงปลั๊กออก ดึงสายออก ดึงสายออก
นี่ครับขึ้นคลิก แต่เมื่อกี้ขึ้น off เนี่ย
ไม่มันขึ้นมาอะไร
off
ไหน ขึ้นตรงไหนวะไม่ได้ดู
Q Q S
มันขึ้นแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันขึ้นว่าอะไรวะ
ไม่ขึ้นนะครับ
แล้วเราก็ไปที่ยังไม่ได้เปิดไงอันนั้นเหมือนเปิดให้ตัวรถรู้ว่าเราใส่ Quickshifter ไปละ แล้วเราก็ Quick Shift ฟังเข้ามาฟังก์ชัน Quickshifter นี่ไง
อ๋อ
จะเลือก up หรือ down เลือกโห เฮ้ยมันปรับเลเวลได้ด้วยนะเว้ย
up and down
เอาแล้วถ้าเราจะเอาทั้ง up ทั้ง down เลยอะ
Down level up level down level up level เป็น
คือมันเลือกได้โอ้ย กวนตีนว่ะใช่เหรอวะ มันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรอ อ๋อไม่เข้ามา up แล้วก็ down แล้วก็ on อันเนี้ย แล้วเราก็ exit อ่ะนี่ไงเรียบร้อย ละ
up down
up ขึ้นลงเลย
ครับ
Quick มันขึ้นแล้วนะครับ Quickshifter ขึ้นลง เรียบร้อยละ <laughs> ปวดหัวจริงเลย ก็สำหรับคนที่จะซื้อ Quickshifter เอ้ยไม่ใช่ ผมว่าซื้อยังไงต้องซื้อกับศูนย์อยู่แล้วให้ศูนย์ใส่ไปเลยดีกว่าอย่ามาใส่เองนะเพราะว่าในส่วนของตัวเสียบปลั๊กอ่ะมันมี6 pin เสียบผิดอาจจะฟิวขาดได้นะครับ จริงๆถ้าเป็นศูนย์เขาจะเป็นปลั๊กสำเร็จรูปเสียบปึ้งเลยแต่เนื่องจากเราไม่มีนั้นเราก็ต้องบายพาสตาม สไตล์แบบ ช่างมโนนะ <laughs> ไม่ใช่ช่างมโนเราก็ตามเหมือนปลั๊กแล้วกันแต่มันไม่มีปลั๊กแค่นั้นเอง แล้วก็เข้าไปเปิดปิดจะ on จะ off จะปรับเลเวลอะไรได้หมดมันละเอียดนะมันปรับเลเวล ความทำงานได้หมดเลย อ่ะโอเควันนี้โดยประมาณแล้วกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปลองขี่กันจบเลย